อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี มาท่องเรือนะครับเนาะ มาท่านผู้ชม มาเบิ่งเลข เอ่อบักงิ้วคิ้วตลอดนะครับเนาะมาผมขัดมาแล้วคือ คือตายไอ้ตอนท้ายบักงิ้วนะครับเนาะ คือผมไม่ได้เขียน มาที่นี่ก็มาขัดออกมาเป็นทางการนะครับเนาะเดี๋ยวมาซองให้ท่านผู้ชมเบิ่ง งวดประจำวันที่ สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขบักงิ้วทึ่งเลขบักงิ้ว ทึ่งเลขพระเนาะครับเนาะทึ่งเลขพระที่พอท้องแล ขัดออกมาร่วมกัน นะครับเนาะขัดออกมาร่วมกันกะกะบ่หลายดอก อืมกะหน้ากระดาษหนึ่ง <laughs> มูเจ้าจะตกใจนะครับเนาะ ให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ อ่ะ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเดี๋ยวท่านผู้ชมพอต้องเรียสิมาทายถ้ำให้ท่านผู้ชม ไปเบิ่งทึ่งเลขบอกงอบักงิ้ว เลขบักงิ้วก็คือ คุณงิ้วคิ้วตลอด ให้เกียรติเนี่ยอ่ะ คือให้เขาสามงวดแล้วนะครับเนาะ งวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นงวดที่สี่ของ คุณงิ้วคิ้วตลอดนะครับเนาะ เป็นงวดที่สี่นะครับเด้อวันที่สองพฤษภานี่ บัดที่นี่เด้อบัดเอ่อ จัง สิบหกเมษายนผ่านมาบองหันนะครับเนาะ คุมไม่ใช่ป๋องไม่ใช่แปงมาบอกนะครับ บ่มีคำว่าแนวบ่ถือครับถือเบิดงวดนี่ งวดบางหัน เออหนึ่งเมษาบ่ทันอืม บ่ถือตะกิ่งกือ งวดนี้มีไอ้ป๋องมีไอ้แปงมาบอกแล้วถือเบิดพอท้องแล กิ่งหยังก็ถือบัดที่นี่ นะครับเนาะ อ่าอย่าลืมครับเดี๋ยวมาส่อง เออเลขที่ผมคัดออกมา กับเออเลขเออคุณงิ้วคิ้วตลอด กับเลขพระนี่แหละผมคัดออกมาให้ท่านผู้ชม เออสุดฝีมือ สุดยอดอืมสองพฤษสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกบอกให้ท่านผู้ชมพลาด ให้เขาทั้งสามตัวสองตัวเลยบัดที่นี่นะครับเนาะ เดี๋ยว ปูคุณหารนี่เพื่อเผยนี่สิไปจัดปูคุณหารก่อนได้นี่อืม เดี๋ยวเบิ่งก่อน อืมปูคุณหารนี่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งไง เขาคักเขาแน่เนาะครับเนาะ มามาเบิ่งน้ำกันกับพอทองแลคนเดิม เลขงิ้วเลข หนังเนี่ยเราร่วมอยู่นี่เลย คัดออกมาใส่งวด เออประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมามาเบิ่งน้ำกันบ่นี่ ขอทองเดิมคนแลสิซ่องให้หมูเจ้าเบิ่งเนาะมาท่านผู้ชม มาเบิ่งกัน ก็บักงิ้วคิวตลอด อ่าผมสิขานให้ฟังหมวดสามตัว อันนี้บักงิ้วคิวตลอดอ่ะว่ามา เดี๋ยวก่อน ผัดลม อ้าวขานเขาต้องเดิมคนเลีย อ้าวบักงิ้วคิวตลอดหมวดสามตัวหนึ่งแปดเก้า เจ็ดหนึ่งหก ห้าหกห้า แปดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งสอง แปดสามศูนย์ หนึ่งห้าสองอันนี้คือหมวดสามตัวของบักงิ้วคิวตลอด แล้วก็เดี๋ยวพอท่านเบิด ไอ้ที่ผม ว่องไวนั่น นั่นแหละครับดอกประดู เด่นนะครับเนาะ สองศูนย์เก้าห้าสองศูนย์ ห้าสองศูนย์แล้วก็สองศูนย์เก้าสองศูนย์เก้านี่ว่องไวดอกประดูครับเด่น แล้วก็หนึ่งสองแปดนี่ก็ว่องไวคือเก่า ก็ดอกประดูเด่น หกศูนย์สามก็ว่องไวคือเก่าดอกประดูเด่น แนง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 ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีก็วันที่สองพฤษภาอ่ะ หมวดสองตัว หมวดสองตัวนะครับหมวดสองตัวทึ่งเลขบักงิ้วทึ่งเลขพอท้องแลขัดออกมา ผสมประสานเรียบเลี่ยงเสียงประสานมาเอาตะโตเป่งเป่ง ขันเป็นมดแดงก็เอาขัดตะแม่เป่งมาได้นี่ เออขันสิเปรียบเทียบกับมดแดงวะอืมเอาตัวหัวหน้ามาเลยวันเถอะอ่ะหมวดสองตัว หกแปดแปดศูนย์หกห้า ห้าศูนย์ หนึ่งห้าเก้าสี่นี่เก้าสี่นี่ ก็ดอกประดูครับเด่นว่องไว้แล้ว แล้วก็หนึ่งสี่ห้าเจ็ดสี่เจ็ดนี่ หกสองนี่ก็ดอกประดูว่องไว้แล้ว เอาแล้วก็มาอีก สองหนึ่งนี่ครับ สองหนึ่งนี่ก็ดอกประดู อ่ะ งวดประจำวันที่ สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเท่านั้นขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับ ทึ่งเลขบักงิ้วทึ่งเลขคุณงิ้วคิวตลอดเป็นงวดที่สี่ของคุณงิ้วทึ่งเลข คัดออกมาจากพระเพิดฝากเอามารวบรวมน้ำกันอยู่นี่เบิด ทั้งหลายทั้งปวงเนาะครับเนาะ หมู่เจ้ากับวันที่ สองพฤษภาก็จะงัดมาเบิงตัว มันสิคือเลขฝันเลขอีหยังของหมู่เจ้าอยู่ในจอกในใจบ่เนาะครับเนาะ คือกันกับหมู่เจ้าฝันหรือว่าผู้นี้ผู้นั้นมาเว้าให้ฟัง อืม ผู้ตกลูกหรือจังไดก็แล้วแต่สิตีเอามันสิตรงกันบ่นี่กับพอท้องเดิมคนแลนี่ อ่ะ นี่ละขอให้ท่านผู้ชมโชคดี หรือรวยเฮงๆกันตัวสวยๆงามๆทุกท่าน ให้ได้โชคได้ลาภกันทั่วหน้าทั่วตากัน นี่ครับ ทั่วหน้าทั่วตากันเด้อขอให้ได้โชคได้ลาภกันทุกคน ผู้ใดบ่ได้งวดที่ผ่านมานี่ละงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนี่ เจ้าต้องได้เด้อ บ่ต้องแลให้มูเจ้าได้อย่างคักนะครับเนาะอ่ะ พอจบข่าวอืม เอาตัวนี้ละ อืมเว้าหลายยายห้างนี่เห็นแล้วล่ะนี่ให้โชคให้ลาภ อย่าลืม งิ้วคิ้วตลอดพอทองแลบอกว่า ขันเป็นงวดที่สามขันเป็นเข่าอีก พอทองแลสิไปเหมาซื้อต้นบักงิ้วต้นนั้นเลย เขาอีหลีครับแล้วก็ไปอีหลีครับไปเหมาต้นบักงิ้วต้นนั้น เออไปอีหลีไปเหมาไว้แล้ว ท่านผู้ชมบ่ต้องไปตกใจดอกว่าโอ้ยต่อไปนี่สิมีบักงิ้วคิ้วตลอดบ่ต้องมีครับ ตุนไว้หลายแล้ว ฟังแต่ว่าต้นหนึ่งเอาท่านผู้ชมอืม หรือว่าเป็นปีเจ้าว่าได้โชคได้ลาภกับกับคุณงิ้วคิ้วตลอด อ่ะก็ให้เป็นคือคำเว้าอีหลีนะครับเนาะอ่ะ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นท่านผู้ชม อ่าขอให้ท่านผู้ชมโชคดี อยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับหมู่เจ้า ยกกระเป๋าใดนี่พ่อตะเงินตัว เป็น เอฟ ซี พ่อทองแล เนาะครับเนาะเป็น เอฟ ซี พ่อทองแลนี่โอ้ย เงินบ่เคยขาดกระเป๋าดอกอืม ได้โชคได้ลาภทุกงวดทุกหยังไปเนาะครับเนาะ เป็นเศรษฐีมาหลายท่านแล้วครับอืมชมจากช่องพ่อทองแลคนเดิมนี่ เป็นได้โชคได้ลาภใหญ่เสร็จแล้วรถพ่อทองแลนี่ก็โอ้ย เออคุกปัจจุบันนี้มีแต่เขากับเขาครับรถพ่อทองแลผมเคยเว่าไว้ว่า สิมีอยู่ช่วงหนึ่ง ทิมไปหลายงวดอยู่ครับสิมีอยู่ช่วงหนึ่งคือเครียด อืมรถพ่อทองแลเครียดพ่อทองแลมีช่วงหนึ่งถ้าพ่อบ่เข้าดอก บัดทีนี้เศร้าเครียดแล้วครับ พ่อทองแลปรับความเข้าใจหรอก เศร้าเครียดแล้วบัดทีนี้เข้าตลอดคือกัน ห้ากกหกหนึ่งศูนย์เจ็ด อืม มึงเจ้าวางในสนะ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์จะว่ารถใหญ่แล้ว อ่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับคู่ใจพ่อทองแลตลอดไป เออเนาะครับเนาะอ่ะ วันนี้เอาซ้ำนี้ละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อทองเดิมคนแลไป จังไดล่ะ ไปคิดใส่สมองคิดเนี่ยว่าสิไปไสดีหม่องใดเจ้าบ่เคยไปหม่องใดร้อนหลอนผีได้หลายแต่เจ้าไปเนี่ยหม่องใดเขาบ่กล้าไปพ่อทองแลครับ เดี๋ยวสิไปเองหม่องใดนุ่มออกนุ่มอามบ่กล้าไป มาวินอำพอกอำพ้นมูนี่ ย่านบ่กล้าเดี๋ยวว่าต้องแลจัดให้นะครับเนาะ ศาลไหน อืมบ่ได้ไปท้าทายดอกว่าแต่ว่า เว้าไปจังซั่นละ <laughs> คันเขาบอกว่าศาลไหนสิกล้าบ่บุอ้าว นะครับเนาะอ่ะเอาซ้ำนี้ล่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เออให้โชคได้โชคได้ลาภกับช่องของทองแลคนเดิมนะครับเนาะอ่าหมู่เจ้ากินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่ดีมีแห้งอย่าเก็บอย่าจนนะครับเนาะเอาเท่านี้ละพอทองแลขอลาสวัสดีครับ จากห้องพอทองแลคนเดิมหน้าห้องเข้าไปในห้องมันฮ้อนตัวพอจบข่าวไป